อ๋อ
ใครวะ
เขาก็ยังวัดกันไม่ได้แมตช์หน้าเขาวัดที่หนึ่ง ใช่คู่เนี่ยคู่ทีมกอล์ฟกับวัดกับอีกทีมหนึ่ง
ถ้าผมเสมออ่ะ ก็ผลก็คือเหมือนกับทีมนั้นคือขึ้น
ขึ้นบน
ก็คือขึ้นบนถ้าเสมอวันใช่
วัดดิบ
เพราะตอนนี้ในสายผมมัน3-3 1-1แต้ม
อ๋อ
ถ้าเกิดไอ้อีกสองคู่ถ้าเกิดมันชนะมันก็ขึ้น3แต้ม
ใช่ เออสามใช่ ก็ต้องรอดูคะแนนถ้าผลคะแนนดีกว่าก็เล่นเสมอก็ชิวๆเก็บแรง เอาชนะไว้เซตหนึ่งให้คะแนนขาดขาดหน่อย
แต่ว่าไอ้คู่นั้นมันชนะคู่แรกผมมาเยอะด้วยดิ
สรุปวาสนาวัดที่หญิงชายใช่ไหม
ใช่ใช่
มีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะ
แต่เขาแพ้มา 21-11
ใครที่ทายชื่อผู้ก่อตั้ง
เออ ใช่ งงอ่ะเมื่อกี้เดินมาบอกว่าแพ้
Sonic Sport Thailand ชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลนะคะ นักกีฬาสองท่านแรกมารับรางวัลได้ที่โต๊ะกรรมการ
คู่แรกเราไม่เคยเจอเลยจริง แข่ง
เออ
ได้เลย
บีจีด้วยกันคือคู่ท้องถิ่นอ่ะ
แต่คู่ต่อไปเนี่ยผมมาเคยเจอ
ใคร ที่สามารถ
เจอบ่อยแล้ว
ใครที่ทราบว่าผู้ก่อตั้ง
ระวังเหมือนกันค่ะ
แต่ผมก็ชนะเขาตลอดนะไม่เคยแพ้
Sonic Sport Thailand ชื่ออะไรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่นและนามสกุลให้มารับของรางวัลที่โต๊ะกรรมการได้เลยค่ะสองท่านแรกนะคะ
<laughs> โอ้ย
ไม่อยู่
ใช่
ที่ไหน
กอล์ฟอ๋อใช่เดี๋ยวผมต้องข้ามไปเจอ
อ๋อนี่คุณอ๋อ
ใช่ใช่
ผู้หญิง
มือพอๆกัน ผู้หญิงก็ตีดี แต่ตายกอล์ฟ
ก็คือจะเจอแน่เจอแน่ๆหรือว่าต้องรอดูอีก
แมตช์ที่ 104 สนามที่ 13 ทีมไวท์เฮาส์คุณแบงค์และคุณโอพบกับทีม
ถ้าเขาเข้าหนึ่ง เราดูต้องรอดูอีกอะเขาก็ไปวัดที่หนึ่งเหมือนกันเขาแยกที่หนึ่งกันต่อไป
แล้วคู่ถัดไปของพี่ไกด์เป็นไง
หวานจ๋อยคุณบีมและคุณนัทลงทำการ
แบบว่า
ก็ชนะคู่แรก
แข่งขันสนาม
แยกที่หนึ่ง
ผมมาเยอะอยู่อ่ะ
ที่ 13 ค่ะ แมตช์ที่
แยกที่หนึ่งกัน
104 สนามที่
ใช่แยกที่หนึ่งกัน
เออ
แล้วเข้าที่สอง
13 ทีมไวท์เฮาส์คุณแบงค์และคุณโอ
เข้าที่
เออ
พบกับทีมหวานจ๋อยคุณบีมและคุณนัท
แต่ถ้าเกิดแพ้ก็อาจจะ
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 13 ค่ะ
ต้องดูอีกสองคู่หนึ่งที่มันแต้มน้อยอ่ะ ถ้าเขาชนะ แต่น่าจะแต่ไอเด็กเรียนเมื่อกี้น่าจะชนะคู่แรกแหละ แข็งกว่าเยอะ
เราเสมอแหละเราก็ดูก็
ไม่เดี๋ยวเราเล่นช้าๆแมตช์แรกแล้วพอจบเซตแรกเราวิ่งมาดูคู่พี่ไก่ <laughs> ดูคะแนน
มันมี
เออ
แมตช์ที่ 105 สนามที่
เวลาแบบวางแผนขนาดนี้เหรอ
เออ
หรือว่าเอาเข้าที่หนึ่งที่สองดีอ่ะ
14ทีมฮากาจิ คุณตั๊กและพบ
เออ
แล้วแต่พี่ไกด์เลย
กับทีมไม่สนขอนแก่
เออ
ให้พี่ไกด์เลือก
นขอนแก่น คุณโต ลงทำการแข่งขันสนามที่ 14
เรารู้จักกันถ้าเสมอกันเขาจะได้ขึ้นบนไหม
แมตช์ที่ 105 มือเดี่ยว BG
ถ้าเกิดผมเสมอ
สนามที่
เขาเหรอ
ไม่คู่เราอ่ะ
14 ทีมฮากะทิ
ถ้าเรา
ถ้าเรา
คุณ
เสมอ
เสมอเขาที่หนึ่ง
ตั๊ด
ไม่ไอ้คู่แรกเราอะเขาที่หนึ่งไอ้น้องคนที่เราเจอแมตช์ต่อไปถ้าเสมอเขาตกสายล่าง
พบกับทีมไม่ซ้อมพร้อมแข่ง คุณโต ลงทำการแข่งขันสนามที่ 14 ค่ะ
แต่ว่าเขาก็อยากชนะเราใช่ไหมเขาทักไปอ่ะ
ใช่เขาอยากชนะเรา หรือเขาจะอาจจะลงล่างเราก็ไม่รู้เพราะเมื่อกี้เขาเหมือนจะถอดใจเดินมา
คุยได้ไหมอะถ้าคุยได้ก็
ลุกถ้าเราเสมอ เราก็บนชัวร์
เขาเมื่อกี้เขา
แต่วัดแต้มว่าเข้าหนึ่งหรือเข้าสอง
คุยได้แต่เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาบอกช่างมันแล้วเขาบอกว่าเขาก็ชิวๆแล้ว
แต่ถ้าชนะ ก็เข้าชัวร์เหมือนกันที่หนึ่งถ้าเกิดชนะ
แต่เราก็คุยผลเลยไง
เออ
แต่ถ้าเกิดแพ้
ว่าเราจะเอายังไง
มันมีกรรมการเนี่ย
ไม่รู้เลย
เอาเออว่า
มันมีกรรมการไม่งั้นคุยผลเลย
การว่า จบแล้ว อันนี้คุยว่าเดี๋ยวขอวิ่งไปดูคะแนน
เป็นไง
มือหนึ่งฝั่ง
อันนี้คือเล่าหรือว่าอวดหรือว่า ฟังแล้วยังไงก็ไม่รู้
คือไม่คือ แบบเขาไม่ได้ตีหนัก
เออ
อะไรแต่แบบ แพ้เกมฝั่ง
เขาวาง
อ๋อมึงแพ้เหรอเอากูนึกว่าเขาแพ้
แพ้ ไม่
เยอะไหม
อันแรกเยอะอยู่อันแรกเยอะอันแรก12เลย
แล้วแมตช์แรกอะเสมอ
เกมอันแรกเสมอ
เสมอแพ้ต้องดูคะแนนในกลุ่มไง
แต่อันที่เกมสองอ่ะกูชนะชนะแก้ชนะ
เออ เออ
แล้วลูกมันลงแบบลงหน้ากรรมการลงฝั่งกูแล้วแบบมันออก
เออ เออ เออ
คือกรรมการก็ทำแล้ว
เออ
เขาไม่เถียง ให้เล่นลูกนั้น
เออ อะไรวะ
แล้วเขาก็ปาดชนะเลย
นี่อะไรวะ
เออ
คือแบบ
ไม่พี่ไม่เถียงพี่ไม่เถียงเขาเลย
แล้วมันลงฝั่งนี้ ก็คือเด็ก
อ๋อเถียงไม่อ๋อพี่ปีเขาใส่ใจดีไง
ได้ไหม
เออก็แบบ
ไม่ก็เถียงไปเถอะ
มันอยู่หน้าพี่ปิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ
อยู่หน้ากรรมการ
เออ ต้องเถียงไหมพี่ต้องเถียงเถียงไปเลย
ว่าตอน
เออ
ผมแข่ง
เออ
ไอ้ แก๊งนักเรียนมันนั่งอยู่ข้างหลังเยอะมาก
เออ เออ
ผมได้ยินว่าไอ้เหี้ยจิ้มขนาดนี้มึงยังมาเอาอีกเหรอ
เออ
คือมันจิ้มผมอย่างเงี้ย
แมตช์ที่
เออ
มันพัง
เออ
106 มือเดี่ยว BG
ไอ้เหี้ยแม่งก็เลยนั่งอยู่ข้างหลังว่าแบบ
เออ
รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่
เอามาได้อีก
แล้วแบบ
12 ทีมทิปไวกิ้งคุณเอก
ไอ้ลูกเย็นแม่งติดแบบปากกรรมการด้วย
เออ
พบกับทีมนิดเดียวเอ็กนักเรียนคุณพี
เขา คนนั้นนั่นแหละที่เหมือนกับ คนที่
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 12 ค่ะ
แบบ คุยเขาอ้วน
แมตช์ที่ 106 สนามที่ 12 ทีมทิปไวกิ้งคุณเอกพบกับทีมนิดเดียวเอ็กนักเรียนคุณพี
เออ คือเขาแบบ เขาจับแล้วก็ เขาเปิดตัวก่อนแล้วก็แบบ
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 12
ค่อยไปหยอด ค่อยไปยัดหลัง
เออ
ค่ะ
ค่อยหยอดค่อยยัดหลัง
เกี่ยว
แต่ว่าเด็กพวกนี้น่าจะไม่เคยแบบไม่ค่อยเจอ
เออ ใช่คนแพ้ทางมิกเยอะ
เออฝั่งนั้นเล่นมิก คือเขาเอาพี่คนนั้น
เออ
ปิดหน้าเลย
เออ
ผมยังโดนตอนชิงเจอแพ้แต่มิกมาวันนั้นเลย
เออ
เล่นสองคือต้องแบบไปฝึกโยน
เออ
คือต้องฝึก
ใช่ใช่ต้องฝึกตัว
เฮ้ยเพื่อน
เออ นั่งเลยเดี๋ยวมา หลับ
แมตช์ที่ 107 มือเดี่ยว BG รอบแมตช์ที่2สนามที่
แต่ไม่เขา
ไม่แต่รู้สึกว่า
17ทีม
เข้าใจความรู้สึก
แล็กเก็ตคิงคุณโอพบกับทีม
เข้าใจ
NT Family
ไม่พี่ลองไปดูคะแนนก่อนคะแนนในกลุ่มว่าเป็นยังไงแล้วก็
คุณตอง ลงทำการแข่งขันสนามที่ 17ค่ะ
คำนวณเอา ไปวางแผน
ใช้แรงต้องอะไรยังไง
แมตช์ที่ 107สนามที่17ทีมแล็กเก็ตคิงคุณโอพบกับทีม
แมตช์ต่อไปแล้วเท่าไหร่อ่ะ
NT Family คุณตอง
ไม่น่าคือเขาจบไอ้ตรงแมตช์นั้นไปแล้วอะพี่
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 17
ครับ
แล้วเขาจะประกาศ
แล้วก็ดูน็อกเอาท์
อ๋อต้องมาดูที่น็อกเอาท์ต่อ
ดูหน้าน็อกเอาท์แล้วก็อยู่ตรงไหน
อ๋อโอเคครับ
141พี่ปอน
โอ้
ไป
7 7 7และ1 4 1 7เว้น7แมตช์ เฮีย
คือนี่
ไม่เมื่อกี้เห็นคุยกับอาร์ต
เอออ๋อคุยกับมาร์ท
ไม่มีใครเสิร์ฟพลาดได้เลยอ่ะ
เออไม่มีใครเสริมสั้นเลยเฮีย
จริงเหรอ ผม
แต่ว่าเสิร์ฟ
แมตช์ที่ 108มือเดี่ยว
แทบจะไม่เจอเสิร์ฟยาวเลยนะ
ยาวล้วน
BG รอบแบ่งกลุ่มที่
คือ
จริงปะเนี่ย
2สนามที่ 11
ไม่ได้ดีแต่ว่าเสิร์ฟโปเออ
โอ้ย
ทีมยูนิตี้
เออแบบรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแล้ว
ดาวิน
เสิร์ฟก็ยาวอ่ะ
อะไรเงี้ย
คุณวินตันพบกับทีมเสียงพิณ
แต่ตอนหลังแม่งก็เสิร์ฟยาวแล้ว
เออ
เสียงแคนคุณต้อม
เปิดดีไงกลัว
ลงทำการแข่งขันสนามที่11ค่ะ
เออ เออ
จริง
แมตช์ที่ 108
โดนลูกแรกแล้วมาเลย
อ๋อแต่คู่เมื่อกี้เสิร์ฟอ๋อตอนแรกเสิร์ฟสั้นไงโดนไปหนัก
สนามที่ 11 ทีมยูนิตี้
ใช่
ดาวินคุณวินตันพบกับทีมเสียง
เสิร์ฟสั้นไหลเลย
แต่รู้สึก
พิณเสียงแคนคุณต้อม
มาตอนหลังก็มารู้สึกอย่างนี้จริงๆว่า
ลงทำการแข่งขันสนามที่11ค่ะ
เออ เออ อะไรพี่ยังใหม่ยังใหม่
ยืดตรงนี้เลย
แต่เมื่อกี้แต้มไหลตอนพี่เสิร์ฟหมดเลยนะพี่เสิร์ฟได้ที9แต้ม10แต้ม
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> 9แต้มรวด10แต้มรวด
เรา21 9 เลย
อ๋อเออแล้วลูกออก คือแบบตีนิดเดียวออกหมดเลยแต่เกมแรกไม่เป็นนะไม่เป็นเกมแรกแต่เกมนี้คือแบบ
เออ แต่เกมแรกผมตีออกหมดเลยเกมสองไม่ออก
ทุกลูกอะออกหมดเลยทุกลูก เข้ามือกูพบออกหลังออกหลังออกหลัง
เพราะว่าเกมเมื่อกี้เราใส่
ไอ้ที่โดดสูงจังวะ
เออ
โปรแกรมว่า
มึงต้องอย่างนี้ใจมึงต้องอย่างนี้บ้าง จริง
กูแรงจะหมดเอาอะดิ
ต้องนี่แหละชัยชนะมันก็ต้องมากับความเครียดหลาด อันนี้ของใครเนี่ยกูจะพูดอัดเสียงตลอดเลย
เออ
เหี้ย
แมตช์ที่109มือเดี่ยว BG รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่
ถ้าเข้า อาจจะน็อกเอาท์ถ้าเขาไปเรื่อย ก็ดู
10ทีมโบ๊ะบะแบดคุณต้องตาพบกับทีมสิริบางนาคุณเต้ลงทำการแข่งขันสนามที่10ค่ะ
เออ เยอะจัดเลยอ่ะ ก๊อกจะพอป่ะวะ
แมตช์ที่109 สนามที่ 10ทีมโบ๊ะบะแบดคุณต้องตาพบกับทีมสิริบางนาคุณเต้ลงทำการแข่งขันสนามที่10ค่ะ
กลัวก๊อกหมด
อ๋อเจอเสื้อชมพูที่เป็นตุ๊ดเหรอ
เออเออใช่
ที่เขายืนหน้าเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อรู้แล้ว
เออ
คนจัดรายการเหมือนกัน
เออเออเออถ้ารู้อยู่เป็นแนวนั้น
ใช่ใช่ เขาเล่นหน้าเดียว
ใช่ใช่
แล้วไหนบอกว่าสอน
แล้ว แล้ว ที่จริงอ่ะ
ขออนุญาตประกาศอีกครั้ง
ที่จริงเสิร์ฟซ้าย
แมตช์ที่
เราบอกเขาแล้วนะบอกว่า
107 สนามที่ 17 คุณเดี่ยว BG รอบแบ่งกลุ่มที่
รับลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นใช่ไหมแล้ว ก็จะไปขวา
2 ทีมแม็กเก็ตกรีนคุณโอพบกับทีม
เห็นไอ้น้องที่ถ่ายกับเรามันนั่งอยู่ตรงไหนเห็นปะ
จริงพยายาม
NT Family
ไอ้น้องที่ถ่ายกับเราเมื่อกี้
เลี้ยวไปทาง
คุณตอ
ซ้าย
ลงทำการแข่งขันสนามที่
พอเลี้ยวไปทางซ้ายที่คือโซนยิงเขาเขาก็
อ่า
7 ค่ะ
รออยู่
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออแล้วพอเขาหยอดกลับปุ๊บพี่ปิงก็ไปได้แล้ว
แมตช์ที่
อ่
ไม่จะข
107 สนาม
า
อคลิป
ที่ 17 ทีม
เป็นเสียนะหลายลูกเลย
ปรับต้องปรับ
แม็กเก็ตกรีนคุณโอ พบกับทีม NT Family
น่าจะนั่งแถวๆอะ
คุณตอ
มือพวกนี้ยังยัดยัดได้อยู่
ลงทำการแข่งขันสนามที่
เออ
17 ค่ะ
จริงๆอ่ะ ยัดจนเขายืนข้างหลังแล้วเขาก็ตีแบ็คกลับมาเขาก็ ยัดให้เขาก็ยังได้เสีย
เฮ้ยกินเยอะจังอ่ะ มีไหม ข้าวเหนียวอีกซาลาเปาอีกเชียร์ได้
เมื่อเช้ากินแล้วแบบแซนด์วิช
วันนี้ข้างล่างมีข้าวอะไรอ่ะรู้ไหม วันนี้ข้างล่างมีข้าวอะไร
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ตอนผมมายังไม่ถึง
ได้ลงไปดูข้าวอย่าง
เขามีข้าวให้เหรอ เอาคือว่ามีให้ด้วยจ่ายเป็นแพง
ขาย อันนั้นค่า3,000
ค่าสนามถามหน่อยเถอะถ้าไม่มีแข่งเนี่ยกลางวันใครมาตี
อันนี้
7 โมงเช้ามันถ้าไม่มีแข่งใครมาตี แต่มันก็มีค่าไฟค่าอะไร
เอ้า ไม่มาเป็น list ของจันเบสเหรอ
เออจันเบสมันมาแข่ง
เขาไม่ชอบแข่งอยู่แล้ว เฮ้ยเขาลงชื่อกวนไหนอะตอนนี้
น่าจะพี่ไก่
แล้วคุณไม่ได้อยู่ในกวนนั้นหรอ
ผมไม่ได้อยู่แล้วผมโดนเอาออก
เอาออกแบบเอาออกเลยเหรอ
มาจะก่อนเรื่องอะไรอ่ะ
เตะออกเลยเหรอ เรื่องอะไรวะ
ออกแล้วก็ผมออกไป
ตั้งแต่สมัยนั้นหรือว่า
หลังจากนั้นประมาณหลังจากนั้น
เป็นไปซ้อมใครเหรอ
กันไม่ได้ตะกวนนะ
ประสบการณ์
อ๋อ เนี่ยพี่ไก่
วันนี้อยู่ได้วันนี้อยู่ได้
คนที่อยู่ได้น้องนั่งติดอยู่
เนี่ยรอพี่ไก่ยัง เนี่ย รอพี่ไก่ตลอดยังอยู่ได้เลย รอมา
เสียงต้องเสียงกลางเข้าใจได้
ที่นี่อยู่ได้ถ้าไม่มีเอง
ฮะ
ที่นี่อยู่ได้ถ้าไม่มีเอง เรา
เหนื่อยแล้วว่ะ
ไม่เห็นดีไม่ได้
ไม่พี่คุงต้องเป็นคนพูด พี่คุงเหนื่อยยัง
นี่ก็แต่พี่อุ้ม
แล้วพวกวันนี้น้องตีดี
อุ้มบอกไม่ค่อยได้ตีเลย
จริงไหมพี่คุงตีดีจริงไหม
มันไม่เป็นไร ขอ
แมตช์ที่ 110 คุณเดี่ยว BG รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่
โอ้คุณเหนื่อยนะ VGB
15 ทีมดัฟฟี่
VGB แต่วันนี้
คุณกัน พบกับทีมโซนิกสปอร์ตไทย
เสิร์ฟของคุณนก
เออ
แลนด์คุณเบล
โด่งไม่เป็น
ไม่ใช่ออก
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 15 ค่ะ
นี่แบบ พี่กินนี่เหรอ ไม่เกินไป
แมตช์ที่ 110 สนามที่ 15 ทีมดัฟฟี่
ที่นัดมาไม่มีเลยเสิร์ฟโด่ง
คุณกัน
ออก
พบกับทีมโซนิกสปอร์ตไทยแลนด์คุณเบล
พูดไม่ออกงงมาก บอกเสิร์ฟออกไม่มีปัญหาเสิร์ฟโด่งไม่มีปัญหา
ลงทำการแข่งขันสนามที่
ไปไหนมา กินอะไรไหม แซนด์วิช ปัง ให้แล้ว
เดี๋ยวเปิด PNC
ชื่อจานเต่า
แมตช์ที่ 111 มือเดี่ยว BG รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่ 8 ทีมต้า คุณชีต้าพบกับทีม EX คุณปอน
นานเลยอ่ะ
ลงทำการแข่งขันสนามที่ 8 ค่ะ
รอบ 145 นี่เพิ่งอีกประมาณ 30กว่าคู่
แมตช์ที่ 111 สนามที่ 8 ทีมต้าคุณชีต้าพบกับทีม EX คุณปอนลงทำการแข่งขันสนามที่
ชั่วโมงครึ่งอ่ะ กินอะไรดีวะเนี่ย 110
8 ค่ะ
ก็สองชุดอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งชุดหนึ่งมันก็ตีครึ่งชั่วโมง
เที่ยงครึ่ง
หรือว่าประมาณเที่ยง
ปกป้องสบายอะปกป้องนอนมา
ไปที่รถ ไปหาใครบอกพี่ดา
เราหมอนต้น
วันไหน
อยากมีแม่เลี้ยง
ถ้า feel แบบวิทย์ก็มหาลัยแล้วนะ
อะไรอ่ะ
คนไม่แบบไม่ถ้าเกิดแบบ
ไม่ ดูหน้า เด็ก
วิทย์ดูเหมือนมหาลัยปะล่ะเออพออย่างเงี้ยดูเหมือนมหาลัยปะล่ะ
ทำไมอ่ะตีไม่ได้หรอ
อะไรอ่ะเด็กตัวเท่านี้ก็ไม่เว้นหรอ
ไม่หาลูกไงหาลูก ลูกเรียน
แม่เขาน่าจะเลี้ยงไม่ดีอยู่แล้วถึงได้ออกแบบนี้
เด็กพวกนี้มันไม่
ขนาดนี้แม่มันยังดีขนาดนี้
นี่
ถ้ามีแม่สองคน
เด็กพวกนี้มันไม่แก่ประสบการณ์หรอกเอามาก็งงๆนะ ว่าเปิ้ล
ไม่เป็นไรสอนได้
คุณก็ไม่ได้แก่ประสบการณ์ขนาดนั้น
วาย วาย
คุณต้องดิรุ่นหนีแล้วพี่คุณ
วาย
แก่ประสบการณ์แล้วเนี่ยพี่คุณเนี่ย
คือสงสารคนที่มาตั้งกล้องนี้ยืน
ไม่เอาอะไรเข้าใหม่
คือแบบ
เดี๋ยวไม่เปิดฟังเนี่ย
อุตส่าห์อยากจะฟังเสียงตบแน่นๆปังปังปัง
ได้ยินแต่เสียงอะไร
กูแบบกูต้องมิ้วอ่ะ
บอดประสบการณ์
เอาไปโพสแล้วต้องมิ้วเสียง
แบบ จะเอาคลิปลง story ต้องทำเสียงปั้งปังปัง ต้องพากเสียงใส่เข้าไปทีหลัง
แก๊งนกกระเรียนนี่ไม่ไหวเลย
ข้าวข้างล่างมีใครรู้ไหมว่าขายอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นข้าวไข่เจียว แล้วก็มีแบบ
ถ้าแกงถ้าปกติแกงฟรีดอมมันเป็นข้าวมันไก่
ไอ้หมู ไอ้หมูปิ้งนี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่ไม่ปิ้งทอด
เออมันปิ้งทอดเหรอ
ทอดพี่ทอด
เหลือไหม
แบบมันดูแบบแป้งเยอะ
กินข้าวป่ะ
พลังงานไงให้เร็วใช้เร็ว
ดูแบบ
มีใครกินข้าวไหม
คนแป้งเยอะดี
ไงกินข้าวไหม
เยอะจริง ชั่วโมงนึงก็แข่งแล้วแม่มันอ้วกแม่
ก็เดี๋ยวแม่งก็เว้นประมาณนี้ตลอดอ่ะก็ไม่ต้องกินเยอะดิ
แมตช์ที่
ก็อีกอันนึงแล้วมันก็ไม่มีแล้วป่ะ
น็อกเอาท์ไง
ถ้ามันเข้าไปน็อกเอาท์ก่อน
ยังไงต้องน็อกเอาท์ก่อนหนึ่งอัน
จริงเหรอ
ยังไงต้องเข้าน็อกเอาท์
จริงเหรอ
ว่าสายล่างสายบน
อ๋อคืออันนี้ยังไงต้องน็อกเอาท์อยู่แล้ว
ใช่สมมติว่าคนแพ้หมดมันเอาสองคนขึ้นสายบนสอง
ก็ต้องอยู่ล่างเลย
ไม่ใช่สองคู่ขึ้นสายบนแล้วก็สองคู่ลงสายล่าง
สายล่างแล้วตีกี่เกม
แล้วก็ไปตีน็อกเอาท์อีกที วิสิงโต
อย่างน้อยเราก็ต้องตีสี่เกม
ก็คือใครแบ่งกลุ่ม 3K
เดี๋ยวนะ ยุทธบอกว่ามีเกมพิเศษคือสมมติว่าเข้าน็อกเอาท์ปุ๊บแพ้รอบแรกมีเกมพิเศษอีก
เกม
แต่ไม่รู้ว่าตกลง
ทุกคนที่แพ้รอบแรกก็จะมา
ไปน็อกเอาท์เออ ฉันก็เลยบอกว่าอย่างน้อยฉันได้ตีน่าจะ5 เกมไม่เชื่อ แต่ฉันอยากนั่งพักเฉยๆฉันไม่ชอบแข่ง
เออก็น่ารัก
อยากได้มาเป็นลูก
เรื่องถอดบ้าน
เงา
เรื่องถอด
ไปเด็ก
คุณอยากได้
เป็นอะไรโตเข้าหน้าบ้าน
ราชสีห์พังงา
แบบสิงโตที่ตั้งอยู่หน้าประตูวัดอ่ะที่ใครเดินผ่านมันลูกไข่
แต่ว่าอยากได้อยากมีลูก
สิงโตลูก
ผมไม่ดูใจเย็นอันนี้ก็ได้ด้วยอันนี้ก็มีชื่อราชสีห์
เออเออว่ะ
แต่ไม่ได้หมายถึงอันนี้
เราไม่ได้หมายถึงนี้เราหมายถึงผู้ชายที่ ที่หัวสิงโต แม่งแต่ว่าแต่ละคู่ที่ฉันเห็นด้วย
เย้
แบบเป็นแม่ เด็ก
โอ้โหยังเข้มไม่เคยเห็นแล้วมันเกิดอะไร
นั่นพีจีดีนะ
แต่ เฉย
ผู้หญิงไม่ดี อาร์ตกด
ๆเออ บอก
แต่อาร์ตกดไม่กด ที่เขาแพ้สองคน
แต่
แพ้สองเกมแพ้แบบไม่แพ้แบบหงุดหงิด
ที่แบบว่า แล้วแบบ ทุกคนสามคน แต่ว่า ตก แล้วลูกเขาตีมาแล้วเขาผลักหลัง
เออ เออ
เขาไม่ยอม ก่อนเขาก็ออกข้างกรรมการ
เออ
ห้ามลง แล้วแบบเพราะว่าสาม แล้วแบบ เขา
ตีไปใช่ไหมแล้วมันออกเส้นเว้ยคือหัวเส้นหัวลูกมันออกเส้นอะ แต้มที่21 21ที่10ซึ่งเราต้องได้ใช่ป่ะเราต้องแพ้แต้ม3แล้วกูแบบออกได้ไงก็กูยืนดูอยู่
อันนี้คือ
ไม่แพ้เลย
อันนี้กรรมการ
แมตช์ที่ 114 ทีม BGB
แล้ว ส่งฝั่งเข้า เราไม่ได้
รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่ 7 ทีมดัฟฟี่ คุณแบมบูและคุณหนูพบกับทีมนิดเดียว คุณเมเปิ้ลและคุณเดือน ลงทำการแข่งขันสนามที่ 7 ค่ะ แมตช์ที่ 114 สนามที่ 7 ทีมดัฟฟี่ คุณแบมบูและคุณหนูพบกับทีมนิดเดียว คุณเมเปิ้ลและคุณเดือน ลงทำการแข่งขันสนามที่ 7 ค่ะ
ของฉันคือพอกรรมการออกของแรงฉันแบบเต็มเลย อิ่มแล้วอ่ะ ไม่เกี่ยงเลยได้ยินแต่หน้าเพื่อนหนูนะ ก็เก็บไว้ก่อน
แมตช์ที่ 115 กลุ่ม BGB ลบ รอบแบ่งกลุ่มที่ 2 สนามที่ 3 ทีมสรวิทย์ คุณดิวและคุณนุ๊กพบกับทีมสิริบางนา คุณคิมและคุณเปตอง ลงทำการแข่งขันสนามที่ 3 ค่ะ แมตช์ที่ 115 สนามที่ 3 ทีมสรวิทย์ คุณดิวและคุณนุ๊กพบกับทีมสิริบางนา คุณคิมและคุณเปตอง ลงทำการแข่งขันสนามที่ 3 ค่ะ
ผู้หญิง
โตแม่งเรียนแล้วอ่ะ
แล้ว